แม่เจ้า นักแสดงนางแบบชื่อดังถลกบิกินี่ยั่วแซบโชว์เสียวแอ่นสะโพกหน้าอกทะลักตุ้มตุ้ม หนุ่มๆกระแทกไลค์สนั่นไอจีอื้อฮือแต่ละลุคของเธอต้องยกนิ้วให้สิบนิ้วเลยสำหรับความแซ่บฉบับตัวแม่เซ็กซี่ ที่ไม่มีใครสามารถโค่นบัลลังก์ของเธอได้สำหรับเชอรี่ลดาภารัชตะอมรโชติหรือเชอรี่สามโคก ปัจจุบันงานในวงการบันเทิงของเธอแน่นหน้าตักมากด้วยความสวยและหุ่นสุดแซ่บ ทำให้ได้เป็นพรีเซนเตอร์หรือถ่ายโฆษณาแบรนด์ดังๆอยู่บ่อย บิกินี่จิ๋วลายวัวยั่วแซ่บล่าสุดสาวเชอรี่ออกมาสร้างตำนานใหม่ทำไฟลุกทั้งไอจีอีกแล้วหลังออกมาปล่อยภาพเซ็กซี่เซตใหม่ ในลุคบิกินี่ทูพีซจิ๋วสีขาวลายจุดสีดำยืนโพสท่าโคตรเสียวริมหาดแววตายั่วยวนจิกกล้องแตก ทำเอาตากล้องหวั่นไหวสุดๆโดยมีแคปชั่นประกอบว่าสายฝอ ต้องเข้าบ้างแล้วแหละเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชอรี่สามโคกซึ่งภาพเซตนี้บอกเลยว่าปล่อยลงไปได้ไม่นานหนุ่มๆก็เข้ามากระแทกไลค์รัวๆเกือบ สองหมื่น ไลค์คำชื่นชมจากหนุ่มๆแน่นอนว่าทุกโพสต์ที่เธอออกมาเคลื่อนไหวไม่วายแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมโพสต์นี้ก็เช่นกัน I want to meet you Tiny Bikini Rocks Girl Beautiful Will be Back สุดเลยสวยมากๆเลยครับก็ยังสวยครับโหนกจัดเลยครับเจ๊ แน่นอนว่าทุกโพสต์ที่เธอออกมาเคลื่อนไหวไม่วายแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมโพสต์นี้ก็เช่นกัน I want to meet you Tiny Bikini Rocks Girl Beautiful Will be Back สุดเลยสวยมากๆเลยครับก็ยังสวยครับโหนกจัดเลยครับเจ๊อยากเป็นแฟนเนียนมากสวยครับทะเลสวย น้ำใสต้องภาคตะวันออกชลบุรีบางแสนและพัทยาบีชหาดจอมเทียนมาเที่ยวฟื้นฟูได้แอร์ลวก รับ